อ่าสวัสดีครับผมพบกับผม McAlliances หนึ่งเก้าสี่ห้าครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เจ้าตัว Flydigi Q หนึ่ง ครับผมเนี่ยครับ เป็นรุ่น รุ่น Q Flydigi รุ่น คิว หนึ่ง ผม Mouse and Keyboard Converter for Mobile Game ผม ซึ่งนะสามารถทำให้การเล่นแบบเล่นในมือถือกลายเป็นเล่นในคอมได้ผมเนี่ยครับ ผมเปิดกล่องมาแล้วจะเป็นนี้ผมมีเจ้าตัวตัวนะครับตัว Flydigi นะครับ คิว หนึ่ง นะครับตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สองรูนะครับผม นะครับหนึ่งกับสองนะครับ อันนี้ก็ ตัวชาร์จตัวชาร์จไฟผมเนี่ยต้องมีไฟนะครับ ถ้าไม่มีนี่ก็เล่นไม่ได้นะผมนี่ปุ่ม ปิดกับเปิดโอเค นี่ปุ่มบลูทูธจะปิดหรือจะเปิดก็ได้ผมเอ้ย ถ้าตัดการเชื่อมต่อผม อันนี้ก็เปิดปิดเปิดได้ผมนะครับ แล้วก็เนี่ย ผมเปิดตัวกล่องมาแล้ว unbox มาแล้วผม เนี่ย มันมีตัวเนี่ย ตัวขาตั้งสำหรับโทรศัพท์มือถือผม เนี่ย ปรับตามระดับได้ผมเนี่ย หกสิบหกแปดเจ็ดห้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้ดู เนี่ย ตั้งเป็นนี้ครับผมฟลิปนี่ เนี่ยผมตั้งแต่ตั้งในแนวนอนก็ได้ผมดูหนังไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะผม เขาเตรียมมาให้ดีครับผมนี่คือกล่องใส่ Flydigi ผมเนี่ย กล่อง กล่องใส่ Flydigi สิ่งที่ต้องการที่ทำให้ Flydigi เล่นได้ก็คือหนึ่งเนี่ยครับต้องมีคีย์บอร์ดผมใช้แบบคีย์มือเดียวผม คือฝุ่มเลย เนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ย แล้วก็เมาส์นะครับ เนี่ย แล้วก็เชื่อมยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะผม อ่าเนี่ยครับ จะเชื่อมเจ้าตัว Flydigi เนี่ยผม เนี่ยอันต้องมีไฟก่อนนะผมเนี่ย หัวชาร์จนะผม มันต้องมีไฟก่อนนะผมมันเล่นไม่ได้เนี่ยฟึบ เนี่ยผม ไฟนี้มันจะขึ้นนะครับ จากนั้นก็ เดี๋ยวไปก็ก่อนที่จะเสียบสายนี้ครับผมผมแนะนำว่าให้เสียบไอ้เจ้าตัวเมาส์ กับคีย์บอร์ดก่อนนะผม อ่าได้แล้ว โอเคผม แต่อย่างนี้ก็คือเจ้า Flydigi นี่ยังไม่พร้อมใช้ผม เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะผมเนี่ย อันนี้เริ่มพร้อมใช้งานแล้วสีเขียวคือเชื่อมต่อแล้วผม เห็นถ้ามันเป็นสีส้มแล้วยังเชื่อมต่อไม่ได้ผม เดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งค่าข้างในยังไงครับผม ตั้งค่าในอันนี้เป็นเชื่อมต่อบลูทูธนะผมเจ้าตัว Flydigi เนี่ยครับ Flydigi คิว หนึ่ง นะครับ ไป อ่าตอนนี้นะผม เห็นไหมครับ Feizi คิว หนึ่ง ครับผม F E I Z H I คิว หนึ่ง ครับผมเนี่ยครับถ้ามันเชื่อมต่อแล้วคือเชื่อมต่อแล้วครับผมเนี่ยครับเจ้าตัวเครื่องที่เห็นเห็นนี้ครับ มันจะเป็นสีฟ้าครับผมเนี่ยเชื่อมต่อแล้ว แต่ก่อนอื่นนะผมต้องไปโหลดเจ้าตัวนี่ครับ Flydigi Game Center ผมโหลดในโครมครับผม ใน Google Play Store ไม่มีครับผม ซึ่งผมโหลดมาแล้วก็เข้าไปกดเลยครับผม ฟึบ เนี่ยครับ เจ้าตัวเกมเนี่ยครับผมมันมีผมมีผมมีเกม ผมแนะนำให้ใช้กับ Call of Duty กับ PUBG Mobile ครับผม ถ้าเกมพวก เอฟ พี เอส อื่นๆก็ผมก็แล้วแต่ครับผม แต่ก็ดีนะผมเนี่ยต้องไป test ก่อน test ก่อนว่าได้ไหมเนี่ยผม มาลองดูกันนะครับ ต้องต้องให้เจ้าลูกศรเนี่ยกดนี้ผม เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เนี่ยผม กดคีย์บอร์ดแล้ว กด shift แล้วเนี่ยผมกดแบบ เห็นไหมครับ โอเคปุ่มนี้ใช้ได้โอเค นะครับผม ไปเข้า พับ จี กันเลยครับ <coughs> อากลับมาอากลับเนี่ยผมเข้าเกม พับ จี แล้วเนี่ย อันนี้ผมไปปรับมาแล้วผมเนี่ยผมปรับให้อยู่เนี่ยผมปรับยังไงนะครับผมผมสอนปรับให้นะครับ ไปที่ลูกกลมๆเนี่ยครับ ปิดไฮก่อนครับ อันนี้ก็เอ่ม เปิด adjust แล้วผมเนี่ยปุ่มนี้จะทำอะไรได้นะผม นะครับอย่างเช่น ปุ่มทำแบบนี้ครับ แบบตามผมเลยนะเนี่ยครับ ฟึบนี่ ผมเนี่ยครับ ใช้ไงเดี๋ยวมาดูกันนะผม เดี๋ยวถามว่าใช้ไงนะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ไปฟึบ จะมาหยิบของใช่ไหมครับ เอานี่มาก่อน โอเค เดี๋ยวขอปรับก่อนนะผมเนี่ยครับ ถ้ากดซื้อกด F ไปเลยผมเห็นไหมก็ไม่อยากกดนี่ เนี่ยครับเลื่อนเลื่อนใช้เมาส์เลื่อนลงได้ผม กดเมาส์กลางเนี่ย กดเมาส์กลางแล้วก็กด F นะผมเพื่อเก็บของนะครับเนี่ยปุ่มตาม G หรือกด G แล้วก็กด V นะครับผมเนี่ย ตามนั้นนะครับ โอเค เนี่ยผม อันนี้ก็สักเนี่ยวิธีการเก็บ แคนิสไซใช่ไงวะ ซึ่งผมได้แคนิสไซ main สไลด์อ๋อ เป็นสไลด์ได้ เป็น main ได้ อ๋อ โอเค รู้ละ ไทแคนในไซส์เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยผม เนี่ย setup ตามผมเนี่ย เขาปรับแล้วมันจะเทพนี้ครับผมเนี่ยวิธีการยิงง่ายขึ้นนะครับ เอา scope คูณแปดมา ถ้ายิงแม่นเนี่ยเวลาหมุนเมาส์เนี่ยมันจะดีขึ้นยิงได้ดีง่ายดีง่ายได้ง่ายครับผม ปรับ semi กด B ปรับ semi auto ก่อน ปรับโหมดยิงนี่มันสำคัญมากที่สุดนะผม ถ้าปรับต้องปรับโหมดยิงด้วยครับ งั้นเผื่อยิง auto ไปยิงลำบากแน่นะครับ เนี่ยยิงระยะไกลนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลำบากครับผม เนี่ยมันยิงลำบากนะครับ ซึ่งเนี่ย กด spacebar กระโดดเนี่ยกดคลิกขวาเนี่ยคลิกขวานะครับ กด C เนี่ย กด C เนี่ยแล้วกด Z เนี่ย
I need a weapon.
เดี๋ยวครับมีอันเอ็นนึงอยู่ อ่ะหยิบร้อยนัดมาสมมุตินะผม นะครับกดสองนะครับ กดสอง สาม อ่ะ เอ ซี ห้า เอ ซี พี อ่ะ ยี บี ส อีเกิลเนี่ยผมสมมุติให้ผมแล้วกดสามเพื่อสับขวาขวาไซอาร์มผม เดี๋ยวขวาไซอาร์มยิงครับผมนะครับ อ่ะเพื่อ reload นะครับ รู้สึกว่ามีระเบิดด้วยมั้งระเบิดอยู่ไหน ฮัลโหลระเบิดอยู่ไหน ระเบิดอยู่ไหน ไม่มีระเบิดเลย ฮัลโหล หรือมันมีเราไม่รู้ อืมโอเค ระเบิดไม่มีครับผมเนี่ยกด B เพื่อใช้เนี่ยกด B ใช้ยาครับผมถ้าใช้ยาอื่นก็จะต้องกดเมาส์เนี่ยกดปึ๊บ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 นี้ไปครับผมนะครับ อย่างเช่นเนี่ยถ้าใช้พวกเครื่องดูดกำลังไปก็ซื้อยาเนี่ยผม เนี่ย กดนี้ปึ๊บแล้วก็กดสับสับยาผมเนี่ยโอเค กด B เพื่ออะไรปรับโหมดให้ผมเนี่ยดูให้ดี นะครับโหมด semi auto กับ auto single กับ auto ครับผม แต่ถ้ายิงแรกผมแนะนำให้ยิงแบบ auto เอ้ยยิงแบบ semi auto ผมซิงเกิลนะครับ เพราะมันจะดีกว่านะผม ปืนกลมาชนิดเช่น เอ็ม สองสี่เก้าเนี่ยมีการยิง auto ผม ยิงออยิง semi semi auto ไม่ได้นะผมยิงแบบนั้นไม่ได้นะต้องยิงกันเอาเองครับ ซึ่งเนี่ย Q กดเนี่ยกดเอียงซ้ายเอียงขวาผมไอ้ปุ่มเอียงซ้ายนี่ไปปรับยังไงครับผมต้องไปปรับใน option นะผม นะครับปรับใน option นะครับ ซึ่งเนี่ย หรือไม่ก็กดดู map ได้เลยผม mark ใหม่ได้เพิ่มเนี่ย mark mark เนี่ย mark mark เนี่ยกดเมาส์กลางเพื่อให้ cursor โผล่มาครับผม กดเมาส์กลางนะครับ G กด G เพื่อปาระเบิดนะผม ระเบิดไม่มีระเบิดอยู่ไหน ระเบิดหาย อ่าเนี่ยผม มากลับไปขี่รถเดี๋ยวก็เอารถคันนี้ดีกว่า ใกล้มือสุดละ มากด G ขึ้นรถนะผม ถ้าออกจากรถก็กด มอเมาส์กกดเมาส์กลางเปิด cursor แล้วก็วิ่งเลยครับ ถ้าขึ้นรถนะครับผม ถ้าอยากจะนั่งรถทำอะไรเงี้ยทำยังไงครับผมอยากนั่งรถ ผมยิงสักเกียงเลยกด G ผมกด G ง่ายสุดนะครับ วิธีการปรับขับรถนะผมคือโหมด ไป control ไอ้ vehicle vehicle เออ เนี่ยผมปรับเป็น single joystick ครับผมที่ผมใช้อยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วกด ไปเนี่ยครับ ง่ายเลยครับผม ง่ายหน่อยนะผมแต่จะยากตอนออกตอนตอนออกเนี่ยครับตอนออกรถเนี่ยมันจะยากหน่อยนะผมนะครับออกรถปุ๊บ อ่าโอเค เสียดายระเบิดปลาไม่ได้ปลาเล่นไม่ได้ เดี๋ยวได้มีแอปเปิลเดี๋ยวก็ไปก่อนนะผมจะไปก่อนเอาแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกรถ ออกรถออกรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว adjust ขอขอสักครู่ผม adjust adjust กด กด F ออกมาโอเค ก็มีอะไรแล้ว โอเค C S G โอเค เนี่ยผมกด F โดดลงมาครับผมกด G เพื่อขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมเล่นง่ายๆนะผม F ออกมา สอนปาระเบิดปาไงครับผมกด G นะครับปุ่มเห็นปุ่ม G ไหมครับข้างล่างตรงล่างล่างล่างขวานะผม นะครับ หยิบแอปเปิลมาอ่ะ จะปาระเบิดปุ๊บนะครับใช้แอปเปิลปาระเบิดผมเป็นไทยระเบิด ระเบิดปาเล่นไม่ได้นะครับ ปาไปปุ๊บ ปาใส่คน เนี่ยผม มันได้ง่ายแต่แต่มันยากตรงจะไปสับเปลี่ยนระเบิดเป็นระเบิดแฟลชระเบิด โมโลทอฟ อะไรเงี้ยผม สับมันจะเปลี่ยนอาจจะยากหน่อยนึงต้องใช้ cursor ผมนะครับ เปลี่ยนระเบิดนี้ครับผม ครับผม เอฟ สี่ เปิดแชท เอฟ สี่ เปิดแชทจะใส่เปิดแชทมากดกดแชทได้ผม ใช้ cursor เปิดแชทเอานะครับ แชทอะไรนะผม ครับหรือไม่ก็เปิดแชท เอฟ สี่ เสร็จเปิดปุ๊บเนี่ยผม โอเคพอเลิก ก็ปิดไปนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับผม สนุกกันไหมครับเอ้ยใช่ได้ความรู้กันไหมครับ ถ้าขาดอะไรไปก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยผมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมเอาไปแก้ให้ครับผมนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ